ประเทศไทยมีภูมิศาสตร์ที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะสมแก่การเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตร เป็นแหล่งสร้างรายได้สำคัญแก่ครัวเรือน แต่จากภัยพิบัติทางธรรมชาติ จึงส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของราษฎรที่ประกอบอาชีพทางด้านเกษตรกรรมเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมอาณาประชาราษฎร์ ทำให้ทรงทราบถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น และด้วยพระวิสัยทัศน์ของพระองค์ ทรงคิดแนวทางการแก้ไขปัญหา บังเกิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากกว่า 4,000 โครงการ เช่น โครงการแกล้งดินที่ทรงแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยว โครงการหญ้าแฝกที่ทรงอนุรักษ์ดินและน้ำเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร หนึ่งในพระราชดำรัสของพระองค์ที่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการทำเกษตรกรรม มีใจความตอนหนึ่งว่า การอาชีพเพาะปลูกนี้มีความสำคัญมาก เพราะการเพาะปลูกนี้เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตมนุษย์ ถ้าเราไม่มีการเพาะปลูก ก็จะไม่มีวัตถุดิบที่จะมาเป็นอาหารหรือเป็นเครื่องนุ่งห่ม หรือเป็นสิ่งก่อสร้าง ฉะนั้นต้องทำการกสิกรรม พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชทานแก่คณะนำสหกรณ์การเกษตร และสหกรณ์นิคม ณ ศาลาดุสิดาลัย เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2521 ในปี พ.ศ. 2545 กรมพัฒนาที่ดินได้นำพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาที่ดิน มาจัดแสดงในการประชุมดินโลก ทำให้สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ หรือ IUSS ประจักษ์ในพระปรีชาสามารถของพระองค์ จนได้รับการยอมรับอย่างเป็นรูปธรรมทั้งในประเทศและระดับนานาชาติ และต่อมาในปี พ.ศ. 2555 ได้ทูลเกล้าถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ทางดินเพื่อมนุษยธรรมเป็นพระองค์แรกของโลก สหประชาชาติจึงกำหนดวันดินโลกให้ตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เพื่อสดุดีพระเกียรติคุณของพระองค์ในการแก้ไขปัญหาดิน และให้ชาวโลกได้ตระหนักถึงความสำคัญต่อการจัดการทรัพยากรที่ดินอย่างยั่งยืน